ร้อยความรักถักทอใจ สานสายใยมุทิตา คุณครูสุคนธ์เมืองใส เกิดเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2503
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
สมรสกับคุณครูประเสริฐเมืองใส
เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแท
มีบุตรด้วยกันสองคน
น เพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น
ประวัติการศึกษา
ดาวดวงที่สุขใส
จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านเบิด
ทุ่มเทกายและใจ ด้วยแรงแห่งร
จบการศึกัษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
จากโรงเรียนสิรินธร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ในความรัก
จากโรงเรียนสุรวิทยาคาร
ที่ครูเป็นผู้สร้า
จบการศึกษาระดับปริญญาตรี
งสรรค์
วิชาเอกบรรณารักษ์
ร้อยใจ
จากวิทยาลัยครูสุรินทร์พุทธศักราช 2528
รวมความรักมากราบเทพเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจคร
รับราชูการเมื่อปีพุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครูระดับ 2
สอง มือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ
ณโรงเรียนบ้านก้านเหลืองอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์
น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านเบิด
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบ แทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจคร
รางวัลทีู่ภาคภูมิใจ
สองมือ
รางวัลครูผู้สอนดีเด่น
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือ
กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต
น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิ
2 พุทธศักราช 2563 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยขั้นสูงสุด
ต
เหรียญจักรพรรดิมาลา
ฝากใจ
คติประจำใจ
ไว้ให้เธอกับฉัน
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ห่วงใยกัน ทุกๆวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็น
ตั้งใจมุ่งมั่น
ขอฝากหัวใจ
งานนั้น ๆ จะสำเร็จ จากใจผู้เกษียณ
ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป